มันไม่อันตรายจริงๆใช่ไหมคะ ไอช่า ลงมายืนได้แล้ว แบะ โอเคผมจะค่อยๆเตะอ่าฮ่า
1 minute later.
ก็เลยเอาแต่ท่อนบนมาแล้วท่อนล่าง
2 hours later.
งั้นลงมาแล้วนะ ลงมาจริงแล้วนะ จะลงมาจริงแล้ว นะ หนึ่ง สองสามเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยลมพัดแรงลมพัดแรงน้องกูจะเปลี่ยนแล้วค่ะ หยอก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 เอ้ยช่วยด้วยทำหน้าแบบเหลอ อะไรอะแก ว่าถ้าเกิดว่าผมโกรธอ่ะผมโกรธแล้วผมน่ากลัวมากผมโกรธแล้วผมโกรธน่ากลัวมากผมโกรธ ไอช่าไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะทุกคนไม่โกรธไอช่าใช่ไหมคะน่ารักจังเลย สาวๆบอกว่ารักผมสาวๆบอกว่ารักผมสาวๆบอกว่ารักผม รักเหมือนกันนะคะรักที่สุดเลยนะคะ เป็นแบบยันเดเละก็ได้ค่ะถ้าเกิดว่าไม่ชอบให้ทำตัวดีๆด้วยแล้วก็ คงมีแต่ต้องทำอะไรแบบนี้เท่านั้นแหละ ใช่ไหม ไม่นอนกอดตุ๊กตาเอาก็ได้ผมไม่ง้อทุกคนแล้วก็ได้ ไอ้เจล ไอ้เจลดูมีแต่คนตีเขาอะมีแต่คนตีไอ้ชา เชลน่ารักไหมประเด็นนะประเด็นนะถึงแม้ว่าจะขยับได้แล้วแต่ก็ยังหอมเหมือนเดิมนะไอสิกาวจนาโรดเนี่ยค่ะหรือว่าที่ทุกคนเรียกเหมือนกันว่าแมวเจ้าชู้แมวเหลี่ยมแมวมิมแมวอะไรก็แล้วแต่ไอชาเกิดวันที่ 29 กรกฎาคมนะคะปี 2003 นะคะปีนี้ก็อายุครบ 20 ปีแล้วคือเลข2ละคนคือ ไอชาสูง 155 เซนติเมตรนะคะส่วนน้ำหนักเนี่ยความลับ ในเรื่องของการอ่านหนังสือไอชาชอบอ่านหนังสือมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ์ตูนความรู้วิทยาศาสตร์จิตวิทยาหรือว่าใดๆก็แล้วแต่ชอบมากๆเลยค่ะชอบร้องเพลงชอบพากย์เสียงนะคะแล้วก็ชอบเขียนนิยายด้วยนะคะสิ่งที่ชอบนะคะชอบการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วก็ชอบเงินค่ะชอบเงินค่ะชอบเงินค่ะผมชอบการกินการ roleplay นะคะแล้วก็แน่นอนว่าสิ่งที่ชอบก็คือตุ๊กตาเหมียวไงชาเองฉันเชลไง หวัดดีนะ ยินดีต้อนรับนะแล้วชอบอะไรที่มีกลิ่นหอมชอบการดมชอบดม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 ไอชาชอบแกะกุ้งมากๆเลยจะชอบแกะกุ้งให้สาวๆนะคะเวลาไปทานนู่นทานนี่กับสาวๆก็แกะกุ้งให้สาวๆตลอดเลยค่ะ นี่คือตุ๊กตาหมีประจำตัวของไอชาเองนะคะชื่อว่าจุนเชล เป็นคนเกี้ยวกาดประมาณนึงไปมีอะไรฮะทำไมมันยังไงนักหนาอยากโดนใช่ไหม มันทำไมจะโกรธจะโกรธไงนี่อะไรเงี้ย แล้วก็ชุนเชลน่าชอบกินน้ำยาปรับผ้านุ่มมากเลย เพราะว่าเป็นตุ๊กตา นอกจากนี้นะคะนี่แฟนดอมของไอช่านะทุกคน แน่นอนว่าต้องเป็นกุ๊ปเปี้ยนที่น่ารักของไอช่านะคะ ในที่สุดเราก็ได้มีดีไซน์กุ๊ปเปี้ยนแล้วนะคะ ก็คือเป็นแมวส้ม เป็นแมวส้มในชุดอวกาศสีขาวนะคะ มีหางเป็นปลั๊กไฟเหมือนกันด้วยชุนเชลหน้าตาแบบหน้าตาเหมือนจะโกรธตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ากุ๊ปเปี้ยนไม่เลยกุ๊ปเปี้ยนแบบหน้าตาแบบน่ารัก friendly cute ๆอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปตั้งแต่เดบิวต์มานะคะLive2D ของไอช่านะคะ ตอนนี้มีอยู่ 3 ร่างแล้วนะ ตั้งแต่Quasar Polygon Outfit นะคะ ร่างDate with You นะคะ ชุดปัจจุบัน ชุดใหม่เป็นร่างใหม่นะคะ Galaxy Outfit นะคะ นี่ก็อุ้ย มี 3 ร่าง คือทุกคนเห็น Live2D มี 3 ร่างใช่ปะเยอะมาก เยอะเยอะเยอะมาก ตั้งแต่แรกนะคะ ก็คือแบบว่าโอ๊ยเป็นร่างแบบเป็นร่างน้องน้อยอะเนาะแบบเด็กคนนั้นต่อมากลายเป็นเธอน้องคนนั้นดิต่อมาร่างพญาไทนะคะ เป็นreception นะอยู่ที่โรงพยาบาลพญาไท2นะคะ แล้วก็ต่อมาร่างนีโอมีร่างนีโอไอดอลมีร่างK-pop idol นะคะ แล้วก็มีร่างที่เป็น Date with You มีร่าง The Rock ด้วยนะคะ มีร่าง <laughs> แล้วก็จะมีร่าง เรียกว่าเป็นร่างโลลิแล้วกันเนาะร่างโลลิที่เป็นDate with You นะคะ มีร่าง จีบีมี Beach Vibe นะคะ มี True 5G Pro Hub นะคะ แล้วก็คือร่างพจามัสนะคะ ก็หลังจากนี้น่าจะได้เห็นกันบ่อยๆแล้วนะคะ น่ารักมากเลยนี่ต้อนรับนะคะคุณยีนี่นะมา <laughs> งั้นเรามาถ่ายรูปกันแบบเบิ่มๆสักทีนึงนะ เย้ เย้ <laughs> ว้าวชื่นใจจังเลยขอบคุณนะทุกคนขอบคุณขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวถ้าสมมติว่าเราถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราแบบว่า เอาไปโพสต์กันดีกว่า ผมภูมิใจ ผมภูมิใจแฟนคลับผม